ญาติโยมสาวิกาทั้งหลาย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะซึ่งเป็นวันที่พวกพุทธบริษัทเราทั้งหลายมาประชุมกันอยู่ทุก ระยะ เมื่อวันนี้มีรายการเพิ่มอีกคือคุณพ่อประดับเพิ่ม โดยทางญาติ ทุกๆคน ได้ซื้อที่ดิน ข้างๆวัดถวายเพิ่มเติมเนื้อที่ของวัดหนองป่าพงอีกประมาณไร่กว่า แต่เพราะว่าดินที่ว่างในทางข้างวัดเรามีมาก ถ้าหากว่าพวกเราทั้งหลายพยายามซื้อเพิ่มเติมเข้า ในส่วนนี้ให้มากเพื่อจะปลูกต้นไม้เป็นป่าไม้ ก็จะดีมาก ก็ยังเหลืออยู่บ้าง ฉะนั้นต่อไปนี้ก็พยายามที่สงวนไว้ใครมีศรัทธาก็รวมกันซื้อติดต่อวัดเรา เพื่อจะปลูก